ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหัวข้อความร้อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนทฤษฎีนะคะ เราก็มาเรียนความร้อนในที่ทำงานก่อนนะคะ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า ในที่ทำงานเราเนี่ยมัน มีอากาศที่ร้อนนะคะ อบอ้าวบ้างในบางเวลา เรามาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ แล้วเราจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะนักศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมปฏิบัติการนะคะ วันนี้เราจะมาดูปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัญหาความร้อนมีอะไรบ้างนะคะ ในที่ทำงานนะคะหนึ่งก็เรื่องอะไรคะกระบวนการผลิตหรือขั้นตอนที่ก่อให้เกิดความร้อนนะคะ ลักษณะอาคารหรือโครงสร้างอาคารเราก็จะเห็นว่าในการออกแบบอาคารเนี่ยนะคะ ถ้าอาคารบ้านเรือนที่บ้านเป็นเรือนไทยนะคะสูงสูงลมก็จะผ่านได้ดี หรือแม้กระทั่งโครงสร้างอาคารที่เป็นไม้หรือเป็นปูนก็จะมี อะไรคะ มีการ ให้ความร้อนหรือระบายความร้อนต่างกัน นอกจากนั้นในโรงงานนะคะก็จะเกี่ยวกับการจัดวางผังการผลิต การออกแบบการผลิตนะคะ เช่นง่ายๆนะคะ จากการวางผังนะคะ วางยังไงให้ลดพลังงานความร้อนได้ มากที่สุดนะคะทีนี้ มาดูว่าอะไรอีกนะคะ การควบคุมสภาพความร้อนที่มีอยู่นะคะ หรือกระบวนการหรือวิธีการทำงานของพนักงาน เราก็จะเห็นว่านะคะ มันมีด้วยกันกี่อย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ อันนี้เป็นปัจจัยก่อให้เกิดปัญหาความร้อนนะคะในที่ทำงาน ที่เรามาดูว่าความร้อนเกิดจากแหล่งกำเนิดความร้อนนะคะและ การควบคุมอย่างไม่เหมาะสมนะคะตัวอย่างเช่น อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะการทำงานที่ต้องสัมผัสความร้อนจากแหล่งกำเนิดความร้อนโดยตรง เช่น ใครทำงานอยู่งานหลอม แก้ว งานเป่าแก้ว งานอบด้วยความร้อนนะคะ งานซีล งานแวคคัมเนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งงานที่เป็น boiler หม้อต้มนะคะนักศึกษาก็จะต้องอยู่เนี่ยเกี่ยวกับพวกนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะว่าต้องสัมผัสความร้อนโดยตรงนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะแหล่งกำเนิดความร้อนไม่มีฉนวนหุ้ม หรือมีแต่อยู่ในสภาพชำรุดนะคะเช่นอะไรนักศึกษาในแฟรงค์เนี่ยก็จะ ได้ไปซ่อมนะคะ เช่นท่อน้ำร้อนอย่างเงี้ยนะคะ ท่อจ่ายไอน้ำอย่างเงี้ยหรือ นักศึกษาบางกลุ่มก็จะทำงาน เกี่ยวกับเตาถูกไหมคะเช่นพวกเตาอบอย่างเงี้ยพวกนี้ก็เป็นแหล่งกำเนิดความร้อนได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นท่อน้ำร้อนเนี่ยนะคะท่อน้ำร้อนอย่างอันเนี้ย เนี่ยนะคะอันนี้เป็นแหล่งกำเนิดความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะหรือแม้กระทั่งสายไฟก็เป็นแหล่งกำเนิดความร้อนนะคะเพราะว่าพลังงานความร้อนจาก กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะคะถ้า W เท่ากับ IVT เนี่ยนะคะมันก็จะมีพลังงานเราก็จะเห็นว่าถ้าใช้ไปนานๆเนี่ย หลอดไฟก็ ฉนวนหรือว่าพลาสติกที่หุ้มสายไฟนี่ก็จะเปื่อยแล้วก็ทำให้เกิด ไฟไหม้อาคารหรือสำนักงานได้นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการ ตรวจสอบอยู่เสมอนะคะนักศึกษาทีนี้แหล่งความร้อนอันไหนอีกแหล่งความร้อนปะปนในอาคาร ในกระบวนการผลิตหรือบริเวณทำงานอื่นไม่เกี่ยวข้องกับความร้อน ก็อย่างเช่นเห็นไหมคะอันนี้ตู้อบสำหรับห่อผลิตภัณฑ์ด้วยแผ่นฟิล์มพลาสติก ก็จะมีตู้อบ วางเรียงรายเห็นไหมคะกล่องบรรจุประกอบกล่องบรรจุประกอบในบริเวณนี้ถ้านักศึกษาเนี่ยนะคะสมมติว่ามีนักศึกษายืนอยู่ตรงนี้ มีนักศึกษายืนอยู่ตรงนี้ นักศึกษาเองก็จะเป็นไงคะได้รับความร้อนจากเตาอบ นะคะสองตัวนี้แน่นอนแล้วก็จากตรงนี้ นะคะจากตรงนี้ ด้วยนะคะดังนั้นเราก็จะรู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวถ้าเราทำงานอยู่ที่ที่มี ความร้อนปะปนอยู่เสมอถูกไหมคะ ทีนี้ต่อมาแหล่งกำเนิดความร้อนเกิดจากอะไรอีกนะคะเกิดจากกระบวนการผลิตที่ก่อให้เกิดปัญหาความร้อนเช่น ในหม้อต้ม การนึ่งการรีดการอบไอน้ำหรือหม้อความดันนะคะพวกระบบ ความดันนะคะหม้อความดันใหญ่ๆเป็นพวกบอยเลอร์พวกนี้เนี่ยนะคะ ก็ก่อให้เกิดความร้อนได้การระบายความร้อนเนี่ยออกจากร่างกายก็จะไม่ดีเท่าที่ควรนะคะเนื่องจากว่าบริเวณนั้นมันมีไอน้ำมากการระบายความร้อนไปสู่ที่ที่มีความชื้นสูงเนี่ยการระบายความร้อนก็จะต่ำนะคะพอความร้อนต่ำเนี่ยเราก็ระบายไม่ได้ก็จะรู้สึกอึดอัดไม่สบายเป็นไข้หรือเป็นลม หมดสติได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงไหนที่อากาศร้อนๆเราก็จะรู้สึกแบบนั้นถูกไหมคะเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้นะคะ ทีนี้ การควบคุมการระบายความร้อนไม่ถูกวิธี นักศึกษายกตัวอย่างง่ายๆนะคะยกตัวอย่างง่ายๆคืออะไรลองคิดซิว่า ในที่ทำงานเราเนี่ยนะคะหรือว่าในบริษัทเราเนี่ยมีไหมนะคะมีกี่อันที่ควบคุมระบายความร้อน ไม่ถูกวิธีเหมือนในที่อาจารย์ยกตัวอย่างนักศึกษาดูนะคะอ่านดูว่า ใน บริษัทเราเนี่ย เป็นแบบนี้ไหมทำแบบนี้ไหมนะคะ นะคะถ้าเราทำแบบนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะจะทำให้เกิดการสะสมและก่อให้เกิดปัญหาสภาพความร้อนภายในอาคารอย่าง หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะ การกระจายความร้อนสู่บริเวณอื่นจากการใช้พัดลมเป่า ผ่านแหล่งกำเนิดความร้อน นึกออกไหมคะ ตัวอย่างอย่างนี้นะคะและทิศทางของพัดลมเป่าตรงมายังบริเวณที่ ทำงานอื่นอย่างเช่นเนี่ยพัดลมเคยใช้พัดลมเป่าไหมคะแทนที่พัดลมเนี่ยจะระบายความร้อนออกไปแต่พัดลมเนี่ยกลับ ผ่านความร้อนมาที่ตัวเรา พอผ่านมาที่ตัวเราเราก็จะรู้สึกอึดอัด ไม่สบายตัวอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเห็นไหมเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็จะความร้อนนะคะ ต่อไปการวางวัสดุสิ่งของกั้นขวางนะคะการถ่ายเทอากาศสู่ภายนอกหรือการไหล ของอากาศภายนอกสู่ภายในก็พูดถึงเรื่อง flow นะคะ การ flow ก็หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า heat flow เดี๋ยวจะลบแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เป็น heat flow นะคะอันนี้ก็คือ การไหล ของความร้อนนะคะ มัน flow ได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นนึกออกไหมคะในโรงงานอุตสาหกรรมหรือในบริษัท ที่เราทำงานโรงงานเนี่ย หรือ คอกเลี้ยงไก่มันก็จะมี ลูกลม นะคะเป็นอย่างนี้ ตัวที่มันอยู่บนหลังคามันจะหมุนหมุนหมุนนึกออกไหมคะสมัยก่อน น่าจะเป็น Global House Global House เนี่ยจะใช้ตัวนี้ระบายลมทำอาคารสูงแล้วก็ระบายลมปัจจุบันนี้ Global House ก็ใช้เครื่องปรับอากาศแทนนะคะตัวนี้จะเป็นตัวทำให้ heat flow นะคะ ระบายลมออกไป ระบายความร้อนนะคะ ทีนี้ต่อมา เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยการออกแบบอาคารไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยนะคะพวกเนี้ยก็จะเป็นอะไรคะก็จะเป็นปัญหา กับการระบายความร้อนอย่างเช่นไม่คำนึงทิศทางลมฤดูกาลหลักการระบายอากาศการระบายอากาศแบบธรรมชาตินะคะเช่นอะไรบ้านเราเป็น เมืองร้อนบ้านเราเป็นเมืองร้อนพอออกแบบบ้านจะต้องมีหน้าต่างเยอะๆใช่ไหมคะ หน้าต่างเยอะๆหน้าต่างเยอะๆแล้วก็ มีเป็นอาคารสูงนะคะลมก็จะผ่านไปแต่ปัจจุบันนี้การออกแบบบ้านในบ้านเราก็ จะเปลี่ยนไปถูกไหมคะจะเปลี่ยนไปก็คือเป็นเหมือนบ้านฝรั่งอะนะคะเหมือนบ้านฝรั่งเราก็จะออกแบบนั้นเห็นไหมคะเนี่ยการออกแบบอาคารเนี่ยการเปิด ช่องเปิดประตูไม่อยู่ในทิศทางที่กระแส อากาศตามธรรมชาติเคลื่อนที่ผ่านอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ร้อนนะคะร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยออกแบบอาคารเนี่ย สมมุติว่าลมผ่านทางนี้เนี่ยมันไปไม่ได้มันก็เฉียงมา ถ้าเราทำหน้าต่างตรงนี้เนี่ย ก็สบายใช่ไหมคะแล้วเราก็ ผ่านตรงนี้ไป อากาศก็จะเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปได้นะคะก็โฟเข้ามาในบ้านอย่างเงี้ยได้เห็นไหมคะตอนนี้อากาศเข้าไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าทิศทางของกระแสอากาศเนี่ยเป็นเส้นสีเขียวผ่านขึ้นไปอย่างนี้แต่ว่าฝั่งพวกนี้มันทึบหมด นะคะมันร้อนเพราะฉะนั้นบางบ้านก็ต้องเจาะหน้าต่างหรือว่าทำประตูใหม่เพื่อให้อากาศเนี่ย ผ่านได้สะดวกนะคะต่อไปหลังคาของอาคารไม่มีช่องเปิดให้อากาศร้อนระบายออกตามธรรมชาติก็เกิดการสะสม ของอากาศร้อน นักศึกษานึกถึงไอเนี้ยนะคะเต็นท์เวลาเราจัดงาน เต็นท์จัดงาน นึกออกไหมคะเวลาเรา ไปงานบุญแถวบ้านเรา มันก็จะมีเต็นท์อย่างเงี้ยเข้าไปในนั้นนะ นักศึกษาจะรู้สึกว่ามันร้อนมากมันร้อน ผิดปกติเพราะอะไรหนึ่งเต็นท์มันเป็นพลาสติก พลาสติกเนี่ยมัน อบความร้อนอยู่แล้วนะคะไม่พอมันไม่มีที่ระบายเห็นไหมคะมันไม่มีที่ระบายเพราะฉะนั้นพอแสงมันเข้ามาเนี่ยโซล่าเนี่ยมันเข้ามานะคะ มันก็จะดูดความร้อนเพราะฉะนั้นข้างในเนี้ยความร้อนมันจะอบ นะคะสะสม ความร้อนสะสม heat นะคะมันจะสะสม heat มันก็เลยทำให้อากาศร้อนฉะนั้นเวลาเราไปนั่งอยู่ในเงี้ย เรานั่งอยู่เนี้ยเราจะรู้สึกมันจะเป็นลมเคยไหมนั่งที่เต็นท์แล้วก็จะเป็นลมนะคะอันเนี้ยนะทีนี้ การปรับปรุงแก้ไขเพื่อช่วยลดปัญหาการทำงานสัมผัสความร้อนเรามาดูนะคะ ปรับปรุงที่แหล่งกำเนิด ทำอะไรบ้างการใช้ฉนวนหุ้มนะคะ เช่นบุเตา ท่อน้ำร้อนหม้อไอน้ำนะคะพวกนี้ทำฝาปิดช่อง เปิดของเตาอบเตาหลอมนะคะอันนี้ ช่วยลดการแผ่รังสีความร้อนได้อย่างเงี้ยนะคะพวกนี้อย่างเงี้ย ก็ทำปิดซ้ายเนี่ยอันนี้ก็ฝาปิดเห็นไหมคะพวกนี้ก็ ระบายนะนักศึกษานึกถึงอะไรนึกถึง นักศึกษานึกถึง ครัวฝรั่งหรือว่าร้านขายอาหารจำได้ไหมร้านผัดกะเพราก็ได้ผัดกะเพราเนี่ยนะ แม่ค้าก็ทำผัดกะเพราทีเนี้ยแม่ค้าเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้แม่ค้ายืนอยู่ตรงเนี้ย ที่จริงแม่ค้าก็หนึ่งต้องการมีฮูด นะคะ ฮูดเนี่ยดูดอากาศ ออกไป มันก็จะดูดทั้งอะไรพวกพริกพวกกลิ่นอะไรต่างๆนอกจากพริกกลิ่นพวกนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมี heat flow Heat flow เนี่ยออกไปด้วยเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเป็นการลด การแผ่รังสีความร้อนหรือการสะสมความร้อนนะคะ ไม่งั้นนะถ้าเราไปกินข้าวร้านพวกนี้แล้วเรานั่งอยู่เนี่ยนะ คุณจะร้อนถ้าคุณอยู่ในร้านเนี่ยเพราะว่ามันไม่มี heat flow มันจะสะสมความร้อนนะคะเนี่ยก็ต้องทำนะคะที่ดูดนอกจากทำฝาปิดแล้วก็ต้องทำที่ดูดนะคะ ด้วยนะคะอันนี้การแก้ปัญหาเนี่ยการใช้ฉากกั้นป้องกันรังสีความร้อนผ่านอย่างเงี้ย มันร้อนก็เหมือนอะไรอีกเหมือนออกแบบบ้านเหมือนออกแบบบ้านเนี่ย ออกแบบบ้านนะคะยกตัวอย่างหรืองานของพวกคุณก็ได้อันนี้หน้าต่าง พอแสงมันผ่านเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม คุณมีวิธีการทำไงบ้างคุณก็ติดผ้าม่าน คุณก็ติดผ้าม่านติดผ้าม่านหนึ่งติดม่าน อะไรอีกมูลี่ อะไรอีก กรองแสง เนี่ยคุณทำได้หมดเพื่อเป็นฉากกั้นรังสีความร้อนหรือในงานอุตสาหกรรมเราเรียกว่า shielding นะคะ เราก็ติดพวก shielding ได้นะคะทีนี้ ต่อมาถ้าไม่มีอุปกรณ์นะคะมันก็อาจจะใช้การจัดการระบายอากาศเฉพาะที่นะคะระบายความร้อน เช่นโดยการปิดคลุมหรือตั้งไว้เหนือช่องเปิดแหล่งกำเนิดความร้อนก็ที่อาจารย์พูดผัดกะเพรานั่นแหละเนี่ยอย่างเงี้ย ดูดขึ้นไปเลยดูดขึ้นไปไม่งั้นนะ ความร้อนมันก็จะระบายออกด้านข้างนะคะเราก็ไม่ได้ การป้องกันที่ทางผ่านคราวนี้ มาดูนะคะว่าหัวข้อนี้เราพูดถึงอะไรนะคะตอนนี้เราพูดถึงการปรับปรุงแก้ไขเพื่อลดปัญหาการทำงานสัมผัสความร้อนนะคะ 1. ปรับปรุงที่แหล่งกำเนิด เช่นใช้ฉนวนหุ้ม ใช้ฉากกั้น จัดการระบายอากาศ นะคะอันนี้คือทำที่แหล่งกำเนิด 2. ป้องกันที่ทางผ่าน อันแรกจัดทำห้องพักหรือห้องควบคุมให้พนักงานเพื่อเลี่ยงการสัมผัสความร้อนเพราะว่านักศึกษารู้ไหมคะว่าถ้าอากาศร้อนเมื่อไหร่เนี่ยนักศึกษาจะเป็นลมได้ง่ายมากเพราะว่าเมื่ออากาศร้อนนะคะปริมาณออกซิเจนมันจะต่ำนะคะเมื่อออกซิเจนต่ำเนี่ยอากาศมันน้อยคุณได้รับออกซิเจนน้อยนะคะ เลือดนำพานะคะออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอตอนนั้นสมองขาดเลือดนักศึกษาก็จะ ประสบ อันตรายได้นะคะขณะทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาจะต้อง เข้าใจหลักการควบคุมความร้อนนะคะอันนี้ป้องกันที่ทางผ่านอันดับแรกนะคะเลี่ยงนะคะ จากสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่มีแหล่งกำเนิดความร้อนนะคะ ต่อมาจ่ายอากาศให้ความเย็นเฉพาะจุด ให้ที่ตัวพนักงานเนี่ยอย่างเช่นเปิดพัดลมเปิด เปิดแอร์นะคะ อย่างเงี้ยระบายอากาศเนี่ยให้พนักงานนะคะต้องมีนะคะ ถัดมาย้ายแหล่งกำเนิดนะหรือขั้นตอนการทำงานที่ก่อให้เกิดความร้อนไปกั้นแยกเฉพาะส่วนให้ห่างออกไปย้ายออกไปมันร้อน เนี่ยมันก็เปลืองแอร์นะคะแอร์เนี่ยทำงานหนักตรงนี้นะคะ อาศัยการดันอากาศเย็นจากด้านล่างเพื่อไล่อากาศร้อนสู่ด้านบนอันนี้เป็นหลักการง่ายๆนะคะหลักการง่ายๆอากาศเนี่ยมันมีอากาศร้อน กับอากาศเย็น ปกติอากาศร้อนมันจะลอยตัวสูงขึ้นนะคะจะลอยตัวสูงขึ้นอากาศเย็นมันจะอยู่ข้างล่างนะคะอันนี้บริเวณนี้ก็จะมีอากาศเย็น นะคะทีนี้ถ้าเมื่อไหร่อากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้นและอากาศเย็นเข้ามาแทนที่แบบ นะคะเร็วมากตรงนี้จะเกิดพายุ นะคะก็จะเกิดพายุหรือเกิดลมพัดเกิดขึ้น จะเกิดลมพัดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทำไงก็ได้นะคะให้ดึงอากาศร้อนขึ้นไปแล้วอากาศเย็นเนี่ยมันจะเข้าแทนที่ก็เป็นหลักการระบายอากาศที่อาจารย์พูดถึงนะคะอย่างเช่น โรงเรือนไก่อย่างเงี้ยหรือคอกสัตว์เนี่ยนะคะที่ต้องการระบายอากาศก็ใช้หลักการนี้นะคะ เป็นหลักการตามธรรมชาตินะคะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้นะคะใช้อะไรคะ เขาใช้พัดลมช่วยในการดันอากาศเข้าและดึงอากาศออกนะคะอันนี้เป็นหลักการ ง่ายๆเนี่ยเห็นไหมคะอันนี้อาคารผลิตเห็นไหมคะดึงออกดึงออกอันนี้ก็ไหลเข้าไหลเข้านะคะอันนี้ก็ออก เนี่ยพอเราดูดออกจากโรงเรือนเห็นไหมคะรูปนี้ดูดออกจากโรงเรือน ดูดออกดูดออก ดูดออกไปพอดูดออกไปปุ๊บนะคะ อากาศ เย็นเนี่ยมันจะเข้ามาแทนที่เองโดยอัตโนมัติ เราจะต้องเปิดนะคะเปิดให้มีช่องว่างนะคะเช่นตรงนี้อาจจะเป็น กระจกหรือว่าหน้าต่างอย่างเงี้ยเขาเปิดหน้าต่างนะพวกนี้ก็ดูดไปอันนี้ก็จะเข้ามาก็จะระบายอากาศนะคะใช้หลักการ นี้นะคะหลักการต่อมาการจัดทิศทางการเคลื่อนที่ของอากาศอย่างเหมาะสมนะคะอันเนี้ยทำอย่างนี้ เนี่ยทำอย่างนี้นะคะ ละ ทีนี้ป้องกันที่ตัวบุคคล ลดระยะเวลาสัมผัส ความร้อนหรือการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนพนักงานในการทำงานเกี่ยวกับความร้อน นะคะอันนี้คือ ทีนี้การใช้อุปกรณ์ช่วยผ่อนแรงช่วยลดค่าพลังงานความร้อนเกิดจากการเผาผลาญอาหารเพื่อให้ร่างกายปฏิบัติงานนะคะอันนี้คือ สายพานลำเลียงแทนการยกเห็นไหมคะอันเนี้ยเพราะฉะนั้น คือกิจกรรมที่เราทำงานเราก็ได้รับความร้อนเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะจัดสวัสดิการในเรื่องน้ำดื่มเกลือแร่ให้ชำระล้างร่างกายในการ นั่งพักนะคะอันนี้ก็ให้พนักงานนะคะป้องกันอันตรายส่วนบุคคลเพื่อป้องกัน ความร้อนที่ต้องสัมผัส เช่นการใช้ปลอกแขนถุงมือ กระบังหน้าหรือแว่นตากันรังสีอินฟราเรดเป็นต้นนะคะทำป้ายเตือนนะคะอันนี้คือ อะไรคะอันนี้คือความร้อนในที่ ทำงานนะคะความร้อนในที่ทำงานเอาละ ต่อไปเราก็จะเป็น แบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดเป็นเทสแบบคราวนี้นะคะ ถ้า นักศึกษา เป็น เจ้าของ บริษัท นะคะ บริษัทรับเหมา ออกแบบ เครื่องจักร และ ติดตั้ง เครื่องจักร ไอน้ำ นะคะ จะ ออกแบบ อย่างไร เพราะ อะไร เพื่อ ให้ พนักงาน มีความ ปลอดภัย มาก ที่สุด เช่น นักศึกษาบอกว่า ในการออกแบบเครื่องจักรติดตั้ง สมมุตินักศึกษามีโรงเรือน นักศึกษาบอกออกแบบออกมานะคะเป็นแปลนวาดเป็นแปลนออกมานักศึกษาวางตรงนี้ นักศึกษาต้องให้เหตุผลว่า เพราะอะไร พนักงานเนี่ยปลอดภัย มากที่สุดปลอดภัยมากที่สุดปลอดภัย เกี่ยวกับ ข้อใด เกี่ยวกับ ข้อใดนะคะอันนี้เป็นแบบทดสอบนะคะโอเคละ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดี